สวัสดีเจ้า ปี้น้องป้าน้าอาเจ้า ต๋อนเที่ยงวันอาทิตย์วันนี้ สาวเจียงฮายจะผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะเจ้าเนาะ ผัดซีอิ๊วใส่ไก่เจ้า ส่วนผสมเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเจ้า อันนี้ผักสดนะเจ้า มีคะน้ากับกะหล่ำเจ้า หั่นเรียบร้อยค่ะ นี่เส้นหมี่แช่เรียบร้อยค่ะ ซีอิ๊วดำอย่างเจ้า โอเค ไปผัดกั๋นเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาซีอิ๊วดำคลุกกับเส้นหมี่ขาวเลยนะเจ้า มันจะได้ง่ายๆ นะเจ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวคลุกเข้ากั๋นเจ้า คลุกเรียบร้อยแล้วเจ้า โอเค ไปผัดเลยเจ้า ตั้งกระทะรอแล้วนะเจ้า ฮ้อนแล้วเนาะ ใส่กระเทียมสับลงไปเจ้า ผัดหื้อกระเทียมหอมเนาะ หอมแล้วเจ้า ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดหื้อไก่สุกก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ผัดหื้อผักบ่ต้องสุกแต๊นะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็ใส่ไข่นะเจ้าเนาะ ผักเริ่มสุกแล้วเจ้า ใส่ไข่ลงไปแล้ว รอไข่สุกนะเจ้าเนาะ ไข่เริ่มสุกแล้วใส่เส้นหมี่ลงไปเลยเจ้า ปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะเจ้าเนาะ น้ำมันหอยนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล ใผบ่ชอบหวานเต้าใดก็บ่ต้องใส่เยอะนะเจ้าเนาะ อ่ะ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว